สวัสดีครับ เอฟ ซี วันสุขุมบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้พามาชมบ้านทาวน์เฮาส์ renovate นะครับ เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมหมู่บ้านซิลล์วิลเลจนะครับ สายไหม ห้าสิบสี่ เข้าซอยจากถนนสายไหมเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ หลังนี้เลยไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับ ก็กว้างอยู่นะครับ เป็นหลังนี้นะครับทาวน์เฮาส์หลังมุมนะครับ หมู่บ้านซิลล์วิลเลจ สายไหม ห้าสิบสี่ นะครับ เข้าซอยมาประมาณ สี่ร้อย เมตร เป็น หลังมุมแบบนี้นะครับ เนื้อที่เยอะนะครับ ยี่สิบสี่ ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ด้านหน้าต่อเติมหลังคาแล้วนะครับ แล้วก็พื้นปูกระเบื้อง เรียบร้อย จอดรถในบ้านได้ เอ่อ ถ้า คันเล็กๆ น่าจะได้ สอง คันนะครับ แต่ถ้าคันใหญ่น่าจะได้คันเดียว นี่นะครับ ด้านข้างมีพื้นที่เหลือนะครับ ก็ปูกระเบื้องจนชน ด้านท้ายนู่นนะครับ หลังนี้แถมปั๊มน้ำให้แล้วนะครับ นี่ปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ นี่บ้านเลขที่นะครับอ่ะเผื่อใครดูเลขนะครับ เข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ ห้องโถงชั้นล่างนะครับ พื้นก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแกรนิโต้ลายปาเก้ไม้ลายไม้นะครับ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะครับ หลังนี้ ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบและระดับไว้แบบนี้นะครับ นี่เลย หลังนี้การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ใกล้ตลาดวงศกร ตลาด เอ ซี บิ๊กซี สายไหมนะครับ แล้วก็ใกล้โรงเรียน โรงเรียนสารศาสตร์สายไหมนะครับ จากตัวบ้านไปตลาดวงศกรประมาณ สาม กิโล ไปตลาด เอ ซี ประมาณ สอง กิโลครึ่งนะครับ แล้วก็บิ๊กซีสายไหมประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล เข้าจากถนนสายไหมนะครับ เข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ย ประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ อยู่ซอยในหมู่บ้านอยู่ซอยเจ็ด นี่นะครับ แถม อันนี้แถมนะครับ โต๊ะทานข้าว แต่พวก prop พวกจาน พวก ต้นไม้ไม่ได้แถมนะครับ นี่ มีเหล็กดัดให้แล้วนะครับ หลังนี้ หมู่บ้านซิลล์วิลเลจนะครับ สายไหม ห้าสิบสี่ นี่จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับ ทำเป็นครัว ก็ทำหลังคาเต็ม ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ก่อผนังปิดทึบแบบนี้ มีเคาน์เตอร์ด้านนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์แถมซิงค์ให้นะครับ ซิงค์สแตนเลส กลับไปดูภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวให้ดู มุมห้องโถงนะครับ จากภายในบ้านออกไปหน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จัดว่ากว้างอยู่นะครับ เนื้อที่หลังนี้ ยี่สิบสี่ ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ห้องนอนอยู่ชั้นบนหมดเลย สอง ห้อง ห้องน้ำข้างล่างหนึ่งห้อง ชั้นบนหนึ่งห้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามผมไปชม ชั้นสองกันต่อได้เลยครับ บันไดเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ พื้นเป็นปาเก้นะครับ ขึ้นบันไดมาเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็นห้อง master room ของหลังนี้นะครับ อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้าน หน้าบ้านหลังนี้หันทิศเหนือนะครับ ฝ้าชั้นบนก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ เหล็กดัดมีให้แล้วทั้งชั้นบนชั้นล่าง เดี๋ยวให้ดู มุมกว้างๆฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ ห้อง master bedroom นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นโถงบันไดนะครับ ก็ มีพื้นที่ อยู่พอสมควร นี่นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ จัดว่ากว้างเลยนะครับ ห้องน้ำชั้นบนอันนี้ นี่นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หรือใครดูหลังนี้แล้วชอบนะครับ ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่ นะครับ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับ ก็ แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ อันนี้ห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนี่เป็นแบบนี้ นี่เลยนะครับ ห้องที่สองนะครับ โอเคสำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ